พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะกับอากงจ๋าป๊าไม่รู้อะค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตนิวขออนุญาตพูดในฐานะเป็นตัวแทนของบริษัทบ้านฉันโปรดักชันนะคะสำหรับกระแสของมินิซีรีส์ตอนที่ฉายทางช่อง สาม นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นมินิซีรีส์สั้นๆ แต่ว่ามี feedback ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะกระแสจากในโลกออนไลน์นะคะ ที่ส่งมาถึงทางบริษัท เช่นแบบอยากให้มีการทำซีซั่นสอง หรือใดๆ หรือว่าความแปลกใหม่ของซีรีส์ที่เป็นคู่จิ้นหญิงๆ ที่มาใน part ที่เราไม่ต้องมาสับสนหรือสงสัยเพศตัวเองว่าเราเป็นอะไร แต่ว่าเราก็แค่เป็นคนสองคนที่รักกันแค่นั้น มันก็คือเป็นความเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเป็นน้ำดี แล้วก็สวยงามรวมไปถึงการสนับสนุนสถาบันครอบครัวด้วยนะคะ ก็เป็น feedback ที่ดีมากค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เลยมี plan ว่าน่าจะมีโปรเจกต์ต่อๆไปที่จะทำต่อค่ะทำให้มันดีกว่าเดิมค่ะ
ความประทับใจอะไรที่ที่อยากจะสื่อในเรื่องนี้คะ
ความประทับใจจากซีรีส์ที่อยากจะส่งผ่านถึงคนดู คือจริงๆแล้วทางบ้านฉันก็จะเน้นในเรื่องของ Family เป็นหลักค่ะ ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ถ้าได้ดูซีรีส์ก็จะเห็นว่าทุกคนในครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นพลังบวกให้กันและกันให้กับปันปัน แล้วก็ไอติมในเรื่องนะคะ น้องทั้งสองคนที่เล่นเป็นตัวหลัก ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เวลาที่ผู้ใหญ่มาดูก็อาจจะมีความเข้าใจวัยรุ่นมากขึ้นว่า เอ้ย ที่เขาแสดงออกแบบนี้เขาต้องการอะไร มันเหมือนเป็นกระบอกเสียงเล็ก ๆ ที่เราได้เริ่มทำแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีค่ะ ค่ะ
เป็นการสะท้อนสังคมด้วย
ใช่ค่ะ เป็นซีรีส์ที่สะท้อนสังคมในมุมของความรักตอนนี้ที่เริ่มเปิดในสังคมหลายเพศหลายวัยมากขึ้น ซึ่งนิวก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนสองคนถ้ารักกันแล้วแบบพากันไปในทางที่ดีและสวยงามก็ควรจะสนับสนุนค่ะ
หลังจากนี้จะมีซีรีส์อะไรอีกบ้าง
ก็เป็น plan อนาคตที่อาจจะอยากอุบไว้ก่อน แต่ว่าตัวเราเองก็รู้สึกว่าเอ่อถ้ามาใน part ของความรักทางเพศที่หลากหลาย ก็เป็น part ที่เรารู้สึก happy ที่จะทำเหมือนกัน เพราะว่าตัวเราเองก็มีประสบการณ์โดยตรงแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นบรรดาแม่ๆทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นความสนุกสนาน อยากจับตรงนี้มาใส่ในซีรีส์เรื่องต่อๆไปเหมือนกันค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับแฟนๆที่ติดตาม
ค่ะ ก็อยากจะฝากขอบคุณแฟนๆ นะคะ ที่ติดตามมินิซีรีส์เรื่องนี้เริ่มจากว่ามันจบลงไปแล้วนะคะ ก็อยากให้ไปติดตามกันในช่องทางออนไลน์ แล้วก็ฝากช่องทางติดตามของบ้านฉันโปรดักชั่นถ้าจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ก็จะมีการอัปเดตในนั้นแน่นอน ฝากพี่ๆ ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรามีกดดันนะคะ เพราะว่าแนวซีรีส์เนี่ยเหมือนชายรักช ตอนนี้คือแบบดังมากทั้งเอเชีย แล้วตอนนี้เรามาทำเป็นหญิงรักหญิงอะค่ะ
เอาจริงๆนิวอะยอมรับว่าค่อนข้างมีความกดดัน เนื่องจากว่ากระแสของความวายวายเขาก็อาจจะแบบว่าค่อนข้างถึงเนื้อถึงตัวแล้วก็รุนแรง การที่จะมาทำซีรีส์ที่มันไม่มีการแสดงออกใน part นั้นอะมันอาจจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันในแง่ของกระแสว่ามันคนจะเข้าใจไหม เนื่องจากว่าเราอยากให้คนดูได้แบบให้มันเป็น rate ที่น่ารักน่ารักไม่ต้องเป็นฉอชิงอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเออเราเอาเอาความที่เป็นเรียลิตี้ในชีวิตจริงที่คนอาจจะไม่ได้มาแบบแสดงความรักกันในที่สาธารณะมากขนาดนั้น เอาออกมานำเสนอในซีรีส์แล้วกันดูว่าทุกคนจะรู้สึกยังไง มันก็มี feedback ที่คนก็บอกว่าจริงๆแล้วแบบเออค่อนข้างดีนะ เพราะนี่คือในชีวิตจริงฉันก็จะไม่ได้เดินจูบกับแฟนหรือแบบวูบวูบวูบตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะมี part แบบจับมือเกี่ยวก้อยอะไรน่ารักน่ารักมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงความจริงอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่แย่ค่ะใช่ค่ะ
เราในมุมมองหญิงรักหญิงเรามีมุมมองนำเสนอยังไงที่ให้มันแตกต่างจากชายรักชายอะค่ะ
เอาจริงๆ ในมุมมองหญิงรักหญิงหรือชายรักชายนิวว่ามันไม่แตกต่างกันสำหรับนิวอ่ะมันเป็นแค่คนสองคนที่รักกัน ฉะนั้นเขาจะเป็นเพศอะไรอ่ะก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าสิ่งที่เขาทำหรือแสดงออกมันไม่ได้ทำให้ตัวเขาแย่ลง นิวมองว่าถ้า support กันไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนอย่างในเรื่องปันปันไอติมก็พากันไปในทางที่ดี นิวก็รู้สึกว่าเป็นเพศอะไรก็ได้ จะเป็นยังไงก็ได้ แต่แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็พากันไปในทางที่ดีก็โอเคแล้วค่ะใช่ค่ะ
โอเคไหมครับพี่โอเคครับห้านาทีหนังฉายนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ